หาพอบ่น้อเนาะ สองร้อยนะ Soccer มันเลย soc S O C C E R นะ เข้าใจไหม โอ้ยอันนี้ยากมากเลย มันเริ่มต้นที่ตรงนี้ เริ่มต้นที่ S แล้วก็มา O แล้วก็มา C แล้วก็มา C แล้วก็มา E แล้วก็มา R เข้าใจไหมอ่าน้องยืมสีสีเขียวหน่อย ยืมสีเขียว ลองลากดูสิ ขอบคุณเพื่อนก่อน ขอบคุณครับ อืมอ่าต้องเป็นสุภาพบุรุษเสียเราอ่ะ โอเค ลากไปนะ ลากไปอย่างนี้นะ เออ สวยไหม สวยปะนี่ แล้วก็ player โอเค play หาที่ P L A Y แล้วหาที่ตัวสุดท้ายมันอยู่ไหน โอเค เข้าใจไหม โอเค player ก็ไม่ได้หาพอมาแต่เนี่ยผู้ว่า
ของผมเสร็จแล้วครูครับ
ใครไหนไหนใครหาเจอ คนหาเจอเก่งนะเนี่ย ช่างสังเกตมาก โอเค เก่งมากค่ะ ไหนคะ
สีเหลือง
สีเหลือง เออ เก่งค่ะ เก่งเก่งโอเค นี่ อันนี้คำคำปราบเซียนคำปราบเซียน ปราบเซียน โอเค เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ P อันนี้ soccer นะ S S O C C E R นะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ player ถูกต้อง โอเคค่ะใช่ล่ะ ถูกค่ะ เก่งได้หาพอ เก่งมากเลย หาแต่พอตั้งแรกๆได้เตี๋ยแสดงว่าเป็นคนช่างสังเกตมาก อยู่ตรงไหนอะลูก มันต้องไป S โอเค แล้วก็ play โอเค โอเคหนูกรีดเลยค่ะ เอาสีอะไรดี ที่มันต่างพวก เสร็จเรียบร้อย แต่ละคนสำเร็จไหม ไหนใครสำเร็จ โอเค สำเร็จหรือยังลูก เห็นนะ player P L A Y E อ่ะ อันนี้ขีดมาตรงนี้เลยนะคะ หนูขีดมาตรงนี้ เออ เอาสีระบายอย่างนี้นะ ตรง play เนี่ย มันจะทำให้หนู เอาสีแดงมาระบายเลยก็ได้นะ โอเคค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะ ถูกต้อง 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 ถูกต้องมากเลย Player หนูอยู่ตรงไหนลูก นี่ play เนี่ย P L A Y E R หนูต้องคล่อมมาตรงนี้นะคะ อืม หนูระบายตรงนี้ ระบายตรงนี้ ระบายตรงนี้ ระบายตรงนี้ขึ้นมา อืม หนูตัดขึ้นมาค่ะตรงนี้ค่ะ นั่นแหละ แต่มันต่อกันอยู่ใช่ไหมคะ โอเค เก่งมาก โอเคค่ะ โอเค ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ไหนใครยังหาไม่เจอคำสุดท้าย ไหนใครสำเร็จแล้วยกมือ โอเค เก่งมากค่ะ ปรบมือตัวเอง ให้เขียนชื่อตัวเองด้วยลายมืออันสวยงามไว้ข้างล่าง ชื่อ